คุณแม่ คุณแม่ลองชิมนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเต้นให้ดูลองชิมก่อน
แต่เดี๋ยว มันต้อง เท้าขึ้น
อะไรนะ
เท้าขึ้น
โอเคโอเคมามามา
ดังนั้นคุณแม่ดื่มนะ
ดื่มค่ะ
แต่เดี๋ยว ไม่ได้แรงแรงหมด แรงหมด แรงหมดสงสาร เอางี้ดีกว่าคุณแม่อยากกินแล้วแล้วคุณคุณลูกต้องเต้นอาราบิกไปให้คุณแม่ด้วยคุณแม่จะกินอย่างมีความสุขเลยอ่ะ
เชื่อไหมอ่านรายการนี้ที่ไรกลับบ้านไปหลับเหมือนตาย
คุณแม่อยากดูอาราบิกเวลากินแล้วก็อาราบิกมันจะชุ่มคอนะคุณพ่อขา
ได้ค่ะคุณแม่ขา
มาเพลงมา
ไปไป อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกคุณลูก คุณลูกคะ คุณลูกเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะ
อ่ะดื่มน้ำ ดื่มน้ำซะ
ใช่ใช่ไหม
ดื่มน้ำเลยลูกเออเป็นไงคะเออเป็นไงบ้างเกนกันมันเป็นยังไงบ้าง มันเริ่มไปอะไรบ้าง ที่ที่คอหอยอะไร แล้วไปไปที่อะไรลำไส้นะ แล้วลงไปข้างล่างเป็นไงนะ อะไรนะ อะไรนะ โอ้ยกินดื่มดื่มไม่ไม่เหนื่อยแล้วลูก
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเหรอโอ้โหหายใจถึงหนึ่งฮืด ฮืดแล้วพอพอนะพอนะลูกอย่าทำอะไรอย่างนี้อีกนะคุณพ่อเป็นห่วงนะ โอ้โอ้โอ้ตาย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 พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะเออ เป็นไงเออยังยังยัง โอ้โอ้ย
อยากกินแล้วเนี่ย คุณแม่มีอะไรจะบอกหรือเปล่าคะ
คุณพี่คะ
อะไรครับ
สัสิมาสัสิมน
มนมน
สัสิมนคิดว่าสัสิมนจะต้องบอกแล้วล่ะค่ะคุณพี่คะ
น้องมีอะไรจะบอกพี่ไหนน้องบอกมาเลย
น้องทอง
น้องทอง เอฟเฟกต์ไม่ต้องด้วย น้องทอง
น้องมีลูก
โอ้ลูกของเรา
เลยสี่เดือนแล้ว
ไม่ใช่สี่แล้วล่ะเนี่ย
อันนั้นขาลูก
เอานะ
อะไรขาลูก
ขามันดีดลูกเลย ตรงนี้นะดูดีดีดีนะ
ของน้องเขาจับไม่ได้นะลงไปขนาดนั้นไม่ได้นะ
จับหัวเด็กไว้ก่อนลูก
เอาหัวเดียว
มี
ทานโทษทานโทษนะคะคุณพ่อ มีเรื่องอะไรคุยกันหนูได้ยินแวบๆช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อย
สัสิมนไงลูกแม่ใหม่ของเราเขากำลังจะมีลูก หนูดีใจไหมลูก นั่งนั่งนั่ง
คุณพ่อ
ตายแล้วลูกของเราซาซิมนลูกของเรา
คุณพ่อคะ
ไงลูก
เมื่อกี้คุณพ่อ คุณพ่อบอกหนูว่าเขา
เขา
เขามีลูก
มีลูกพี่น้องสาว
ซึ่งท้องกับพ่อ
ใช่ลูก
ใครมีเกลือบ้างเกลือ
เอาทำไมอ่ะ
หูเธอก็เออ เวลาเล่นรับพร้อมๆกันสิใครมีเกลือบ้างใครมีเกลือ
เอามาทำไม
เอาทำอะไรอ่ะ
ไม่จริง คุณ คุณพ่อพูดอย่างนี้กับหนูได้ยังไง คุณพ่อเทความรักไปให้ยายยายคนที่มีลูกกับคุณพ่อ
ก็เขาเป็นแม่ของลูกนี่
ได้ค่ะคุณพ่อเธอคุณพ่อเสวยสุขตามสบาย ฉันจะต้องท้องบ้าง ฉันจะต้องมีลูก เพื่อให้พ่อจะกลับมาสนใจ คุณพี่คะ
ครับ
หนูอยากท้อง
ผมผมไม่สามารถบอกคุณได้จริงๆครับ
มันทำยังไงอะหนูไม่รู้อะค่ะคุณพี่คะ
คุณก็เอาเท่าที่เคยอ่านมาจำมาแล้วก็ลองไปนั่นนะครับไม่รู้ไปหาดูกันไม่รู้เคยเห็นอะไรมาก็เขาว่ายังไงก็ว่าตามนั้นนะครับ
หนูไม่เคยดูเลยอะค่ะ
อะไรอ่ะ
ภาพยนตร์ที่หนูดูมากสุดคือเซเลอร์มูน
อ๋อไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมฮะ
เราจะทำยังไงดีท้อง ครูบอกว่า วิชาเกษตรกร การเพาะเลี้ยงปลากัด
เล่นอยู่คนเดียวทั้งเรื่อง
ปลากัด ทำให้เราท้องได้
จะท้องได้ยังไงอ่ะ ปลาปลามันหันหนีตลอดเลยอ่ะคุณ
โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คุณพระช่วย หนูท้องค่ะคุณพี่คะ
โอ้เร็วมากเลยอ่ะท้องซะละ
หนูท้องกับ หนูท้องกับปลากัด พิกัดของน้อง ผีกัด เราจะกลับไปหาคุณพ่อด้วยกัน คุณพ่อคะ
ว่าไงลูก
หนูมีข่าวดีจะบอกคุณพ่อค่ะ
อะไรลูกแค่คุณมนท้องนี่พ่อก็ถือว่าเป็นข่าวดีลูกไม่ข่าวดีอะไรอีก
หนูท้อง
หนูท้อง
จะท้องเหรอจะท้อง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 เหรอจะท้องเหรอ แกท้องกับใคร
ทานโทษนะคะคุณพี่ คุณพี่เป็นญาติหนูเหรอ
คุณคุณศศิมน คุณศศิมนตะกี้คุณศศิมนลูกออกมายังอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ดิฉันทำอะไรลงไปโดยไม่รู้ตัวเลย มันมาถึงตรงนี้ได้เช่นไร ถึง
มันเป็นไร
ถึงฉันไม่ใช่แม่เธอฉันก็เป็นแม่ใหม่ของเธอ
คุณพ่อคะ
เอากระโหลกศีรษะดิฉันมาด้วย
ช่วยช่วย
ดีค่ะอ้าวใครปิดไฟใช่ไหม ป้าค่ะ
คุณบอลไม่ต้อง
ค่ะ
ลูก ลูกทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมจะทำไม่ได้ในเมื่อแม่ใหม่ก็ยังท้องกับพ่อได้
ลูกทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง
ถูก
ลูกบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าลูกท้องกับใคร ลูกบอกมาเดี๋ยวนี้บอกมาบอกมาเดี๋ยวนี้
คุณพ่อครับ
แม่
เดี๋ยว แกบอกมาสิว่าแกท้องกับใคร
คุณพ่อคะ นี่คือสามีของลูก
โอ้ย นี่โลก
เขาคือ ผีกัด
ไอ้กัดนี่ใช่ไหมที่มันทำให้ลูกท้อง
หนูบอกกับพ่อตรงว่า
ว่า
หนูเนี่ย รักผีกัด มากกว่าพ่อ
ฮะ
จบไหม
ลูกรักผีกัดมากกว่าพ่อ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณพี่คะ
หัวใจวาย
คุณพี่ขาคุณพี่เป็นอะไรไปคะ คุณพี่ตายแล้วนี่คุณพี่พี่คุณพี่เจ็บเจ็บเจ็บตรงไหนคะเจ็บตรงไหนคะ
คุณท่านหัวใจวายครับ
เจ็บตรงนี้
หัวใจหัวใจหัวใจวายหัวใจวาย
เจ็บหัวใจครับแล้วครับ
คุณพ่อเป็นไรคะ
หัวใจวายถ้าอย่างนั้น
หัวใจวาย
ถ้าอย่างนั้นไอ้มรดกมัน
ปั๊มปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
ปั๊มไม่ต้องมั้งไม่ต้อง
พ่อพ่อเจ็บพ่อเจ็บพ่อเจ็บ
เออคุณคุณพี่คะไอ้ไอ้เรื่องมรดกนี่ได้ได้เซ็นอะไรไว้หรือยังคะพินัยกรรม
คุณพ่อ
ต้องเป็นของฉันคนเดียว
ต้องเป็นของหนู
ต้องเป็นของฉัน
เพราะว่าหนูเป็นลูกต้องเป็นของหนู
ดิฉันเป็นภรรยาใหม่ที่จดทะเบียนตามหลักกฎหมายหมดแล้วฉันต้องได้ต้องเป็นของฉัน
แต่หนูก็เป็นลูกคนหนึ่ง
ดิฉัน ของดิฉัน
ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังถกเถียงกันอยู่นั่นเอง
ของฉัน
ทันใดนั้น
ของฉัน
ของ
หญิงนิรนามพร้อมกับลูกก็เดินทางมาถึงบ้านของคุณเทพไทย
เดี๋ยวคุณแม่ขา เดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่ขา
บทของไอ้
คุณแม่ขา
บอกว่าอะไร
คุณแม่ขา
ลูก
ลำแบบนี้มันเชยอ่ะ
ลำยังไงอะคะ
เอาลำแบบทันสมัยสมัยหน่อยสิคะ
อันนี้ลำพัดเป็นลำที่ถูกต้องตามประเพณีของประเทศไทยและไอ้ประเทศเราแล้ว
เอ๊ะอะไรครับเป็นคน
ของประเทศเกาหลีของเราอะค่ะ
โอ้นี่เป็นคนเกาหลีอะครับ
ไม่เอาชอบแบบทันสมัยอ่ะคุณแม่
อ๋อต้องการลำพัดแบบทันสมัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
คุณพี่คะ คนนี้ใคร
นั่นน่ะสิพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาคือใคร
เออขอโทษนะครับอันนั้นเป็นลูกของคุณเหรอครับทำไมไม่มีรองเท้าใส่อะครับ
อ๋อเราทั้งสองเดินทางมาไกลอะค่ะรองเท้ามันสึกมันขาดหมดแล้วอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้น่าสงสารจังเลยถ้างั้นผมมอบรองเท้าคู่นี้ให้กับลูกสาวได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่าบอกนะว่านั่น อ๋อเหรอคะ
เออนี่คนหรือผีเนี่ยน่ากลัวเลยเข้ามาใกล้ๆแล้วกลัวกลัวเดี๋ยวผมเก็บไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาครับ
เออน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรองเท้าผู้หญิงอะค่ะเห็นเด็กน่ารักเลย
ขอบคุณ
ไปลูก
โอ้ อ่ะคุณมาทางนี้ก่อนคุณ
มานั่งนี่เถอะ
จะพูดจา
นี่
คุณ
คุณคะ
ว่าไงครับ
เอ่อที่นี่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ที่นี่ประเทศไทยครับใช่ครับ
ที่นี่เป็นการมาครั้งแรกของพวกเราอะค่ะ
โอ้
เรานี่ลูกนะคะ
ลูกของคุณเหรอครับเอาเอาขึ้นมานั่งตักขึ้นมานั่ง
อ่ารู้ รู้จักพี่เขาก่อน
โอ๊ย โอ้สัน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  แล้วลงแล้วลงแล้วลงดังอึบ
ลงกลางเนี่ย
โอ้
ด้วยโอ
ระวัง
โอ้ย้ตาย
นั่งตักสิคุณแม่
แตก แตกแตกไหมคะลูก
ไม่แตกแค่
ไม่แตก
ล้าว
เออ
เออคุณมาหาใครเหรอครับ
ผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชื่อเทพไทยอะค่ะ ครั้งหนึ่งเราเคยเจอกันที่เกาหลีและนี่แหละค่ะคือพยานรักของเราพอจะรู้จักผู้ชายคนนั้นไหมคะ
นู่นไงครับคุณเทพไทย
เทพไทย ใช่คุณใช่ไหม
ผมมาเทพไทยแล้วคุณอะใคร
จำได้ไหมคะ เราไง ที่ที่เคยเจอกันที่เกาะ จูได
เซจูเซจูก็ได้
ที่เกาะเชจู
เออ
เราสองคนเดินไปทางที่ที่นั่น และเป็นครั้งแรกที่ฉันสอนให้คุณกินกิมจิ
อุ้ย
แล้วคุณก็จิกิมฉัน คุณคงจำไม่ได้ใช่ไหม
เออ
ถ้าคุณอ่านอันนี้แล้วคุณจะรู้
ให้ผมอ่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฉันอ่านให้ดีกว่า
คุณอ่านอันนี้แล้ว ภาพแห่งความทรงจำทั้งหลาย มันจะขึ้นมาทำให้คุณเห็น
วันนั้น หิมะตกหนักมาก ไม่ใช่ไม่ใช่